เอาว่า กับว่าผมน่านอนเล่นเกมนะครับกับเกมที่มีชื่อว่า Half Sword เป็นเกม demo นะครับผม เอาละลืมข้อความ เดี๋ยวอะไรนะเปิดข้อความก่อนเปิดข้อความว่าเป็นชื่อเกมอะไรอะนะ เปิดข้อความไงวะเนี่ยอ๋อนี่ข้อความอยู่นี่ เดี๋ยวคนไม่รู้เอาวะไปลุกไอหนูอะดึบโอ้โหเป็นไงเป็นการลุกแบบว่าจิ๊บ เอาละลืมวิธีเล่นจิ๊บ ลุกได้แล้วครับผม ไปกันต่อเลยนะครับวันนี้แหละเราจะเป็นราชานรกที่ยิ่งใหญ่นะครับผมเราจะเล่นแบบว่าถ้าพอมาถึงอะ เวลาที่ผมเริ่มเกมใหม่ทีไรอะนะ ผมจะแบบว่ามีสติสมาธิมากกว่าปกตินะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรีบไปนะครับเราต้องรีบไปนะครับผมฟิว ว้ายวิ่งหลบเดี๋ยวก็ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มาแล้วมาแทงมันแทงมันลงไปแทงมันด้วยเชิงเทียนเอาเชิงเทียนลูดจักแร้มันแล้วก็ฟาดมันที่หัวนะครับผมนี่เป็นการต่อสู้ที่แบบว่าไร้เทียมทานนะครับผมไร้เทียมทานไร้ที่ตินะครับผมไม่มีอะไรที่จะหยุดยั้งเราได้นะครับผมเอาวาวิชาดาบขวาซ้ายขาก็มานะครับผมขวาซ้ายซ้ายขวาขาขวาซ้ายขาซ้ายขวาขวาขวาซ้ายขวาก่อนสิโถ่เอ้ยเราต้องใช้วิชาดาบนั้นอัน ไปกันต่อนะครับผมอันดับแรกนะครับเราจะนำเชิงเทียนไปในด่านแรกก่อนนะครับใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยนะครับขากางเกงนะครับขากางเกงตัวสวยๆใส่สักตัวนะครับผมมองซ้ายมองขวาเจอรองเท้าเสื้อหมวกรองเท้ากางเกงโอ้ยอย่ามาเฮ้ยอย่ามาเฮ้ยอย่ามานะโอ้ยเอาละวะเอาหลบเอาดิฮึบฟันฟาด นี่เอาเชิงเทียนงัดออกอ่ะนะมันมีอันใหม่มันมีอันใหม่มีอันใหม่เหรอมีอันใหม่เหรอเดี๋ยวเล็งก่อนเดี๋ยวเล็งก่อนเดี๋ยวเล็งก่อนเราพุ่งเข้าไปตบอย่า ป้าบเอาให้ขาโดนเข้าไปที่รักแร้รักแร้หักไหปลาร้าแตกนะครับผมศัตรูหนีไปเอารองเท้าใส่หรือยังโอ้รองเท้าเปื้อนเลือดเลยกูมึงทำรองเท้ากูเปื้อนเลือดวิ่งไปกระโดดเตะโอ้ยไม่ธรรมดาจริงๆเรานี่โหดจริงๆโหดจริงๆซ้ายซ้ายดารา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 เป็นไงขึ้นคอมแล้วต่อยนะครับผมขึ้นคอมแล้วต่อยเอาวะเสื้อเหลืองๆโอ้โหเสื้อเหลืองๆนี่หมายความว่าเราเป็นคนดีนะครับผมเราเป็นคนดีมาตั้งการ์ดมาอาวุธไม่มียังไงเลซี่โบมาเลซี่โบมาเลซี่โบปุ๊บฟุบซ้ายซ้ายโยกซ้ายโยกขวาโยกขวาโยกขวาเลซี่โบเลซี่โบเลซี่โบลุยเลซี่โบโอ้โหโดนเข้าไปทีเดียวเจอเลซี่โบเข้าไปโอ้โหใครดูโบนี่ไม่ธรรมดานะครับผมเอาว่ามาไปกันต่อไปกันต่อเว้ยเชิงเทียนเล็กว่ะเอาว่ามา มันไม่ธรรมดาจริงๆชายคนนี้ครับเขามาพร้อมกับอุ้ยบักบุญหลงขอบคุณครับผมสำหรับ แมวน้อยหนึ่งตัวนะครับผมขอบคุณสำหรับแมวน้อยหนึ่งตัวนะครับผมขอบคุณครับเอาว่ะลืมดูเลยว่ามันตื้อดึงไหมตื้อดึงไหมเอ๊ะทำไมสิริไม่ทำงานเราลืมดูเลยว่าสิริทำงานหรือเปล่าฮันแน่หลบแทงเข้าไปที่หน้าอกโอ้โห แล้วก็ปิดไปเปิดสิริแป๊บหนึ่งนะครับผมเปิดสิริแป๊บหนึ่ง Siri ไม่ทำงานอีกแล้วนะครับแน่กดเปิด Siri ก่อน Siri ดีมาก Siri ทำงานแล้วนะครับผมลองพูดสิลองพูดสิ น่านอนมาโหดแน่นอนส่วนใหญ่เปิดคลิปมาโหดทุกที <laughs> เปิดคลิปมาโหดทุกที เปิดคลิปมาโหดทุกทีเอ้ยนะใครก็ว่าใครก็ชอบช็อตนั้นนะครับผมใครๆเขาก็ชอบช็อตนั้นนะครับผมเอาวะ แล้วก็ไม่มีหลังๆมาแน่นอนไม่ค่อยลงไอ้เจอหลบเฮ้ย อ้อยโดนตีสองที แทงแทงแทงแล้วฟัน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 แทง ฟันฟันแล้วก็แทงโอ้โหเขาหัวไหล่โอ้โหมันตีสักแขนซ้ายผมยับเลยอ่ะโอ้ยบ้าเอ้ยโอ้โหมือซ้น โอ้โห นิ้วซ้นเลยมันตีมือซ้ายกูซ้นเลยโอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยมันร้องไปเป็นไงละมึงเจอมีดกูก็ไปนี่เจอรอบนี้ต้องใช้ขวานเอ้ยมือซ้นแต่ยังพอจับสองมือได้นะครับผมเมื่อวานผมเล่นแล้วปวดมือเลยทีเดียวมันจัด <laughs> ใช่ใช่ใช่เกมนี้มันใช้วิธีการเหวี่ยงเมาส์ในการต่อสู้นะครับผมขวาซ้ายขาก็เป็นการเหวี่ยงเมาส์ เฮ้ยชุบปุ๊บเอาจังหวะนี้จังหวะนี้ จังหวะนี้เอาดิเอาดิเอาดิเป็นไงเป็นไงล่วงไปแล้วล่วงไปแล้วล่วงไปแล้ว รอบนี้ปี้มาโหดน้องรอบนี้ปี้มาโหดปี้มาโหดน้องปี้มาโหดปี้มาโหดอ้าวตายเลยปี้มาโหดไหมล่ะไม่ขาดอ่ะทำไมไม่ขาดวะ สงสัยมันโดนตรงกระดูกอะครับผมพองับไม่พองับ รอดูการแยกร่างของศัตรูแล้วไอ้จับหลบ ขาดโชว์น้องหน่อยขาดโชว์น้องหน่อยนะครับความโหดนี่ต้องจับสองมือให้มันขาดมาเตรียมตัวขาดครึ่งซะโชว์น้องหน่อยโชว์น้องหน่อยโอ้ยสะใจไหมพงงับสะใจไหมน้องนี่สะใจไหมครับสะใจไหมครับว้า ดูหัวเราะด้วยว้า ดูท่าด้วยว้า หัวเราะโหดโหดมาล่ะพอนะครับผมโหดเกินไปแล้วโหดเกินไปแล้วเดี๋ยวเลดเดี๋ยวเลดเดี๋ยวเลดขาดสะใจไหมมาเดี๋ยวเจอขาดสะใจอีกตัวหนึ่งแถมให้ตัวลบ ขาดสะใจเอ้ยขอขาดหน่อยนี่ขาดอุ้ยไม่ขาดไม่ขาดไม่ขาด ไม่ขาด <laughs> เกมอะไร Half Sword ครับ Half Sword Demo นะครับผมเป็นเกม ดาบครึ่งดาบครึ่งหมายถึงขาดครึ่งนะครับผมดาบครึ่งอ่ะอย่า ฟา ฟัน ฟัน ฟันให้ขาดขาดมือขาดไปแล้วมือขาดไปแล้วร้องหดหวยทุรนทุรายร้อนหดหวยทุรนทุรายขาขาดไปอีกโอ้โห โอ้โห แม่งหลายกาดจริงๆ PC ใช่ไหมครับใช่ครับใช่ครับโอ้โห ทิ้งไปทิ้งไปหาอาวุธใหม่ก็ได้นะครับผมวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนหาอาวุธใหม่เอาวะ โหดจริงๆอ่ะนะได้ขวานได้ขวานได้ขวานกับเสื้อใหม่นะครับผมสะใจมาก <laughs> สะใจเว้ยพวกครับบอก มาอาวุธคู่นะครับค้อนข้างหนึ่งขวานข้างหนึ่งนะครับเก็บค้อนก่อนนะครับผมเก็บค้อนก่อน นะครับผมโอ้โหดูดิ มาศัตรูเป็นใครศัตรูเป็นใจเจออันนี้เป็นขวานสงครามนะครับผมขวานสงครามไม่ได้ขวานเล่นๆแล้วไม่ได้ตัดไม้ตัดฟืนอะไรแล้วนะครับรอบนี้พูดคำเดียวว่ามีขาดบอสก็มีขาดอย่าเพิ่งปึ๊บปึ๊บโอ้โหบอสเป็นเคียวว่ะ วิธีการต่อสู้กับเคียวนะครับถ้าวิ่งไปแล้วอย่าวิ่งถอยหลังนะครับเพราะมันจะเป็นการเกี่ยวเคียวมันจะเกี่ยวเราแล้วเราอาจจะตายได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะวิ่งถอยหลังก่อนนะครับถ้าเราได้พุ่งไปแล้วโอ๊ยโอ๊ยติดอีกแล้วแม่งเอ้ย มุมมันเยอะจริงๆนะครับผมใจเย็นใจเย็นเอ้ยจะเฟิร์ดฟันใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวต้องวิ่งเข้าไปในจังหวะที่มันง้างก่อนนะครับผมรอยมันง้างก่อนง้างแล้วศพวิ่งเข้าไปใส่ เอ้ยอย่าถอยวิ่งอย่าถอยอย่าถอยตัดไม่ขาดไม่ขาดไม่ขาดไม่เป็นไรไม่ขาดไม่เป็นไรเอามันเอาเคียวมากูมีค้อนอีกอันนึงมาฟาดเข้าไปที่หัวแตกหัวแตกแต่ไม่ขาขาดอ๋อขวานล้มทับขวานนะครับผมล้มทับขวานขวานขาดเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่ให้มันเสียเวลานะครับจะเล็งมันที่หัวเอาเดี๋ยวไปโดนตูดแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นเล็งมันที่หัว เรียบร้อยจบนะครับผมเอาวะแล้วเราก็ได้เคียวมานะครับผมอันแน่มึงเจอเคียวแน่มึงเจอเคียวแน่นี่แน่ นี่แน่นะครับผมเฮ้ยนี่แน่โอเค อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นอ๋อขวานผีสิงนะครับขวานผีสิงนะครับเราต้องทำการปลดปล่อยขวานผีสิงก่อนเอ้ยเดี๋ยวหยุด ขวานผีสิงนะครับเก็บขวานไว้เป็นอาวุธสำรองนะครับผมเอาวะเอาวะโปรดมากนะครับโปรดเอ้ยฟันอย่าฟันนี่ครึ่งหนึ่งเลยเป็นไงล่ะเคียวโหดเคียวโหดปะน้องเคียวโหดสะใจปะน้องนะครับผมใส่หมวกหน่อยใส่หมวกหน่อยเอ้ยเว้ยดาบเหรอดาบเหรอโอ้ยเกือบ ประมาทไม่ได้พวกนี้ชอบเข้าข้างหลังไอ้พวกเซตย่อเฮ้ยไอ้หลบไอ้พวกชอบเซตย่อพวกชอบเซตย่อเจอเซตย่อหน่อยเป็นไงไอ้จุ๊บเฮ้ยจุ๊บเซตย่อเซตย่อพี่เหรอน้องเซตย่อพี่เหรอน้องมาสองเหรอมาสองเหรอมาสองเหรอมาพี่ให้10พี่ให้10พี่ให้10แต่มาทีละหน่อยมีมาอะไรทีละหน่อยมีมาทีละหน่อยเข้ามาเข้ามาอย่ามาเซตย่ออย่ามาเซตย่อ เรียบร้อยนะครับล่วงไปหมดนะครับล่วงไปหมด ศพไม่สวยสักตัวกระทืบกระทืบ กระทืบแล้วฟันฟาดได้เคียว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 ตัดขาดแล้วหัวเราะใส่ว้า ว้า สลิงแตกสลิงแตก เออว่ะเออมีคำนี้ด้วยนะสลิงแตกอ่ะอย่าเบ้าเหรอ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 อย่าซีอย่ามาเบ้าเอ้ยสลิงนะสลิง อย่าสู้เล่งเดี๋ยวซีมองอย่ามาซีเลงอย่ามาซีเลง อย่ามาซีเลงเปลี่ยนกางเกงก่อนนะครับผมเปลี่ยนกางเกงกันเอาได้โล่ไว้เฮ้ยเปลี่ยนกางเกงได้โล่สลับมือเอาโล่ไว้ขวาสลับมือเปลี่ยนกางเกงเอาว่ามา บอสแล้วนั่นจะเป็นไอ้นั่นนะ ไอ เสื้อดำไอ้นี่ประมาทไม่ได้พูดเลยนะครับผมสำหรับคนที่เล่น Half Sword Demo มาตั้งแต่ต้นปีนะครับทุกคนจะรู้ดีโอ้ยโอ้ย ปากแตกเพราะ กล่องดิดเข้าคางนะครับผมแล้วแม่งบินหายไปไหนไม่รู้นะครับผมแต่กล่องดิดเข้าคางปากแตกโอ้ยหน้ามืดเลยอุ้ยเซเซเซเฮ้ยกล่องดิดเข้าคางโอ้ยกล่องแม่งบักไม่มีใครทำเราเซได้นอกจากโลงศพนี่แหละโอ้โหเดินเซไป กู มาบอสอยู่ไหน
กล่องสิ่งที่อันตรายที่สุด
โอ้ ยใจเย็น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 บอสเหรอบอสเหรอบอสเหรอตัวนี้ประมาทไม่ได้ประมาทไม่ได้ประมาทไม่ได้มา ลบฟันเอาดิเอาดิเอาดิต่างคนต่างฟันฟันฟันเอาดิเอาดิประมาทไม่ได้ครับ ไอ้อ้อยนั่นไงกูว่าแล้วประมาทแล้วเป็นงี้เดี๋ยวก่อนหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลือดค่อยๆหมดเลือดค่อยๆหมดตัวเลือดค่อยๆหมดตัวแล้วจากไป
เชิงเทียนมา
โอ้โหโดนฟันเข้าจุดตายนะครับผมน่าจะโดนแบบว่าที่ปอดขวานะครับผมโอ้โหสู้ไม่ได้จริงๆนะครับเราดูภาพสุดท้ายก่อนที่เราจะจากไปนะครับผมก็คือมึง นี่คือภาพสุดท้ายก่อนที่เราจะจากไปแล้วก็ กูจะฝากรอยช้ำเอาไว้ ล้มลงดิล้มลงสักที ตุ๊บเรียบร้อยอ้าวโห โอ้แม่งฟันเข้าที่หลังอีกทีนึงนะครับผมโอ้โห เป็นฉากสุดท้ายที่แบบว่าสมแล้วนะครับที่เวรกรรมที่เราทำมานะครับผมเวรกรรมที่เราทำมาในชาตินี้นะครับผมไม่ธรรมดาจริงๆนะครับสำหรับ
ตอนแรกใช้เชิงเทียนครับ สังหารไอ้คุยกลับมาแล้ว
ตัวแรกนะครับผมตัวแรกของวันนี้นะครับผมเดี๋ยวให้คุยกันมาเหรอทุกคนล้วนแล้วแต่คิดถึงไอ้คุยกันสินะ เดี๋ยวพี่จัดให้น้องๆเดี๋ยวพี่จัดให้
ค่ะ
ไอ้หมอกนี่มีมันผ่านด่านก็ผ่านไปเรื่อยๆครับหมอกมันจะส่งตัวศัตรูมาเรื่อยๆนะครับผมอุ้ยขอบคุณสำหรับใจส้มนะครับคุณยูเซอร์นะครับ
ราชาเชิงเทียน
ราชาเชิงเทียนก็มา พงงับบอกว่าผมต้องการราชาเชิงเทียนนะครับเดี๋ยวจัดให้น้องพงงับอีก2ที ปึ๊บ เอาละ กับทุกคนนะครับ ผมจะพาทุกคน กลับเข้ามาสู่การต่อสู้ที่ไร้เทียมทานไร้ที่ติไร้ความหมายด้วยนะครับโอ้เตะไอ้ต้องระวังเตะแต่เราต้องเตะไอ้กล่องนี้ด้วยความยำเกรงนะครับผมเพราะเราไม่รู้ว่าไอ้กล่องนี้มันจะเล่นงานเราตอนไหนนะครับผม อ้าวขอบคุณครับผมโอ้โหปิ้วปิ้วโอ้ขอบคุณครับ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  <laughs> ขอบคุณครับนะครับผมไปกันต่อ เอาละนั่นมาเจอเชิงเทียนพี่หน่อยน้องเป็นไงเฮ้ยแทงเฮ้ยเอาว่าเชิงเทียนปะทะเชิงเทียนเชิงเทียนปะทะเชิงเทียนเกิดไฟแล้วแป๊บแป๊บนะครับโอ้ยโดนเตะแม่งเอ้ยมันมี ไทยเชิงเทียนปะทะเชิงเทียนนะครับผมเกิดการต่อสู้แป๊บแป๊บเอ้ยเอาวะไอ้นี่มันก็เป็นราชาเชิงเทียนเหมือนเรานี่เองเฮ้ยชุบชุบชุบฟุบฟับปุ๊บเฮ้ยจ้า เอาวะ โอ้โห แล้ว อะไรไม่รู้สมังว่าเชิงเทียนไข่ไร้เทียมทานเชิงเทียนไข่ไร้เทียมทานกว่า โอ้ยเชิงเทียนก็ตียากเหมือนกันนะเนี่ย หัวแตกเรียบร้อยเชิงเทียนมันหนักจริงๆนะครับผมใครอย่าเผลอไปยกเชิงเทียนนะมันเป็นเหล็กทั้งดุ้นนะเชิงเทียนสมัยก่อนนะมา เชิงเทียนตีแขนซ้าย เชิงเทียนแทงเข้าไปที่หน้าอกเรียบร้อยจบ นะครับผมเอาปลาทูที่
ชาลีตีหน้าแม่น
<laughs> อะไรนะเอาปลาทูที่หน้ามาหน้าแม่นเอาอะไรนะเอา โอ้ยไม่แตกฉานภาษาไทยโทษครับขออภัยนะครับผมทุกคนไปกันต่อ เอ้ยเดี๋ยวก่อนลืมอะไรหรือเปล่าขวานตัดไม้ทำลายป่าเฮ้ย เอาวะปึ๊บ เอ้ยโหเรามีขวานเป็นขวานสำรองนะครับคู่ซ้ายขวานะครับผมเป็นขวานของพี่เฟยกับอาฟู่นะครับผมเราจะเก็บเป็นที่ระลึกไว้ด้วยนะครับผมเอาเปลี่ยนเป็นที่ระลึกไว้ด้วยนะครับผมเอาไว้เวลาเชิงเทียนเราหลุดมือเฮ้ยแทงเอาเชิงเทียนโอ้โห หนึ่งทีสี่รูโอ้มีดพาหล่นเลยโอเคเราได้หมวกนะครับผมเอาหมวกมานะครับผมเอ้าไม่ใช่หัวมันเอาหมวก
มาเก็บของไงครับ
โอ้โหโหดจริงๆนะครับผมโหดจริงๆมันเก็บของยังไงครับเอากด Q กด E สิครับผมกดตัว Q กดตัว E สิครับ ทำไมไม่กดล่ะกดสิกดเดี๋ยวนี้เลย กดแล้ว Enter มาให้รู้ว่า QE อยู่ไหนนะครับผม ทำกันบ้านมา Q ตัว Q ตัว E อยู่ไหน
เก็บแร่ธาตุ
อะไร อย่าเชิงเทียนชนนี่ล่ะเชิงเทียนชนล่ะ โอ้ยเชิงเทียนเราเอาจริงๆนะมันคือบั๊กนะเชิงเทียนปกติมันไม่คมนะแต่เชิงเทียนอันนี้คมมากนะครับพูดคำเดียวว่า1ที4รูนะครับ1ที4รู รูที่โดนไปตรงนี้ก็จะโดนหัวเข่าโดนแขนโดนคอและโดนท้องนะครับผม1ที4รูจริงๆสำหรับเชิงเทียนนะครับผม มันต้องผิดพลาดอะไรตรงไหนแน่ๆเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเชิงเทียนมันไม่ควรเป็นของมีคมนะครับผมเนื่องจากเกมไม่ตรงนะครับมันก็ต้องบั๊กเป็นธรรมดานะครับผมโอ้โหร้องเลยไปดีกว่านะครับขอโทษด้วยนะครับเฮ้ยหรือว่า เชิงเทียนมันจะเป็นทั้งค้อนเป็นทั้งมีดได้เป็นทั้งดาบแหลมคมได้
ปลายแหลมเชิงเทียน
อย่าแทงโอ้หนึ่งทีสี่รูโอ้โห หนึ่งทีสี่รูอีกแล้ว เชิงเทียนกูทีเดียวได้จริงวะเชิงเทียนโกงวะเชิงเทียนใครรู้ความลับนี้นะมันคือความลับของเชิงเทียนนะครับผม เฮ้ยแทงเข้าไปโอ้โห ตายเลยทีเดียวเฮ้ยเอาเชิงเทียนชนเหรอเฮ้ยเชิงเทียนชนตายหมดทุกตัวเลยเหรอ เกินไป เกินไปพ่อคุณทุนหัว ไปดูดิ จึ๊บเอ้ยเชิงเทียนชนเอ้ย เชิงเทียนชนตายทุกตัวจริงๆเหรอ เฮ้ย ไม่ต้องฟาดเหรอ เฮ้ยแค่วิ่งวิ่งก็ตายเลยเชิงเทียนโกงเกินอย่างเงี้ยเหรอแล้วก็วิ่งใส่อย่างเงี้ยนะ เฮ้ย
เกมไม่เต็มก็นี้
เกมไม่เต็มก็เงี้ย เอ้ยอะไรวะอะไรมีดสปาร์ตา เอาละดูนะทุกคนอย่าปึ๊บเอ้ย โอ้ เอาเชิงเทียน <laughs> เอาเชิงเทียนชนตายเลยเหรอ ทีเดียวตายเลยยิน <laughs> โอ้โหดูหลังดิดูหลังมันแอนดิโอ้โห เชิงเทียน โอ้ โอ้โหโดนชนเทียนชนโอ้โห ตายเถอะเดี๋ยวไปเอาโอ้ฉากนี้สุดยอดมาก โอ้โห เชิงเทียนผมนะครับผมหลายเทียมทานจริงๆ โอ้ยแต่ต้อง
เครื่องหมายตัวหนอน
เฮ้ย ตีแขนอีกทีนึงโอ้เชิงเทียนโหดเกินนะครับผมใส่หมวกด้วยใส่หมวกด้วยเอาวะถ้าตัวไม่มีเกาะเชิงเทียนชนน่าจะตายวะเดี๋ยวดูลองดูก่อนมาดิ มีอีกไหมมีอีกไหมมีเหยื่ออีกไหมอยากรู้ว่าชนทีเดียวตายทุกตัวเลยเปล่าหรือว่ามันยกเว้นตัวอ่อน ไอ้ล่ะ ว่ะ ว่ะ เอาเริ่มเก่งพอตัวหลังๆเริ่มถึกพอตัวหลังๆเริ่มถึกเอาว่ะเอาว่ะ
เกมน่าจะปรับใหม่
เชิงเทียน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 พิฆาตเชิงเทียนพิฆาตเชิงเทียนพิฆาต
พี่
เพลงใช่ไหมพี่เพลงอะไรอ่ะ ไปวะเชิงเทียนลุยเชิงเทียนลุย มันก็มีเหมือนกันมันก็มีแทงเหมือนกัน เอาดิเอาดิเอาดิเจอเชิงเทียนงัดหน้าเข้าไป เชิงเทียนงัดหน้าเข้าไป เชิงเทียนงัดหน้าไปเชิงเทียนงัดหน้าไปเชิงเทียนงัดหน้าไปเตรียมตัวไอตัวต่อไปไอตัวต่อไปเข้ามา ตัวหมวก
หมวก
อะไรหมวกอะไรมีเสื้อก่อนเสื้ออยู่ไหนเสื้ออยู่ไหนเอาหมวกนี่ไงหมวกใหม่เหรอ
มีเสื้อก่อน
หมวกใหม่เสื้ออยู่ไหนเสื้ออยู่ในกล่องเหรอเอ้ยจริงด้วยโอ้โห เกือบไปแล้วเอาวะไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อมาบอสมาบอสบอส บอส บอสเจอเชิงเทียนหน่อยเชิงเทียนวิ่งเข้าใส่บอสไปแล้วครับผมวิ่งเข้าไปโอ้โหเชิงเทียนวิ่งเข้าไปเชิงเทียนงัดหน้าเข้าไปโอ้โหจับเจาะขาจบเลยโอ้โหโอ้โหจบเลยจบเลยเจอเชิงเทียนทีเดียวจบเลยราชาเชิงเทียนเอาราชาเชิงเทียนเข้าไปทีเดียวล่วงไปแล้วไปแล้วไปกันต่อไปกันต่อหอกไรเชิงเทียนนี่แหละดูแล้วเอ้ยจะหลบโหกันได้มาเชิงเทียนวิ่งเข้าใส่เชิงเทียนวิ่งเข้าใส่ ยัง เอาไปไหนอีกไปไหนอีกเฮ้ยเชิงเทียนงัดง่าไปโอ้โหเข้าคอหลับโอ้โหเชิงเทียนโหดเชิงเทียนโหดจริงๆเข้ามาแรงจริงๆเชิงเทียนตรงนี้วันนี้ต้องเป็นวันของเชิงเทียนนะครับผมจะว่าไปเชิงเทียนเราก็สวยดีเหมือนกันนะเฮ้ยจะอ๋อปึ๊บเชิงเทียนโอ้โหปิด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 ห้ามเลือดห้ามเลือดโดนมีดบาดนะครับผมโอ้โหทางซ้ายเราไปหมดแล้วนะครับผมเฮ้ยทำไมหน้าแดงๆ หน้าแดงๆเดี๋ยววางเชิงเทียนก่อนห้ามเลือดห้ามเลือด เชิงเทียนออกมาเชิงเทียนเชิงเทียน
ใช้ลาวา
หลบปึ๊บมาเจอขวานก็ได้มาเจอขวานแสดงว่าอยากขาดครึ่งไอ้นี่อยากขาดครึ่งอยากขาดครึ่งใช่ไหมอยากขาดครึ่งอยากขาดครึ่งอยากขาดครึ่งใช่ไหมมา อยากกันโอ้ยกูจะขาดเอง และเราก็จากไป2ตัว <laughs> และพบกันใหม่ ไม่นะ เกม
ต่อไปขอคุย
ไอ้คุยเลยเหรอต่อไปคอยคุยเหรอเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวพี่จัดคุยให้คุยดุๆเลยนะ เดี๋ยวคุยดุๆต้องปรับหน่อยนะครับไอ้คุยจะรับ damage ได้นิดเดียวนะครับสำหรับคุยของเรานะครับผม
จัดไป
คุยมันจะไร้เทียมทานมากนะครับผมพูดคำเดียวว่าคุยนั้นโหด นะครับโหดไร้ที่ตินะครับผมไปลงนรกเลยคุยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง <laughs> คุยลงนรกเลยนะครับผมไอ้คุยมันเป็นนักสู้มันค่อนข้างปรับเปรียวและไอ้คุยมันเป็นนักซิ่ง ที่มาก็พร้อมความแรง ไม่ใช้นะครับผมคุยไม่ใช้อาวุธนะครับสำหรับคุยนะครับผมคุยจะใช้อย่างเดียวก็คือหอกข้างแค่นะครับผมหรือว่าโล่จะโอ้โหแตกไม่แตกต่อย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 คุยมาแล้วเกือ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 คุยเขากลับมาจากเส้าหลินนะครับเขาเตะแล้วก็ต่อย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 พูดคำเดียวว่าคุยเท่านั้นที่รู้จักเพลงหมัดนี้นะครับผมเขาจะมีทั้งเรซี่โบหมัดสายฟ้าหมัดโทริเคนหมัด slow motion mode นะครับผมไปต่อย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 คุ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 ยต่อยโอ้โห
ไร้เทียมทาน
ไม่ธรรมดาจริงๆกับคุยนะครับอาวุธเขาไม่ใช้เขามีแค่กางเกงในตัวเดียวนะครับผมเขานั้นไร้เทียมทานนะครับผมและคุยสิ่งที่คุยชอบก็คือการมีเครื่องนุ่มห่มนะครับผมนั่นก็คือเสื้อผ้าของเขาไอ้นี่เดินเข้ามาด้วยจมูกแตกไปแล้วนะครับมันก็ยังหยิบ pickaxe ขึ้นมา pickaxe มันก็จะมาสู้คุยได้ไงปุ๊บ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 คุยต่อยโยกหลบโยกหลบต่อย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 โอ้โหคุยมาโยกหลบซ้ายขวาซ้ายขวาคุยซ้ายขวาซ้ายขวาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลซิโบเลซิโบเลซิโบของคุยเลซิโบต่อยต่อยหนักไม่เป็นไรต่อยต่อยโอ้ต่อยโอ้ย โอ้ย โนหักไปแล้วนะครับทั้งหน้านะครับผมพูดคำเดียวว่าหักไปแล้วทั้งหน้านะครับผมคุยเข้ามาแล้วนะครับผมเขาเดินมาแบบไม่สน ปีดสน8นะครับสน7สน8นะครับแล้วเจอกับเชิงเทียนเล็กนะคุยบอกว่าเขาเป็นนักสู้ของจริงหลบแล้วก็ต่อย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 ซ้ายขวาซ้ายขวาโยกโยกโอ้โหหลับไปแล้วเจอคุยหลับไปแล้วนะครับผมถึงกระเซนะครับผมบอกแล้วไอ้คุยมันโหดจริงๆอุ้ยเอาวะระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงินคุยจะเลือกสีน้ำเงินมาเจอคุยหน่อยหลบใจเย็นช่วยบอกใจเย็นน้องใจเย็นน้องฟาดมาฟาดมาก่อนไม่ฟาดกูต่อยต่อยเรียบร้อยเซเขาลงไปแล้วโอ้โห คุยคนจริงๆนะครับผมคุยไม่ใช่ลูกผู้ชายเท่าไหร่นะครับบอกคำเดียวว่าใครเห็นคุย เมื่อไหร่คุยซ้ำปั๊บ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 คุยซ้ำปั๊บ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 ด้วยหมัด ใส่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 หน้าใส่หน้าใส่หน้ามันใส่หน้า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 โอ้เหนื่อยเหนื่อยแป๊บนึงเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย กรรมการไม่ต้องนับคุยนับให้มาเอามาโอ้ย pickaxe อีกแล้วหลบต่อยตุ๊บตบปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายโอ้โหเข้าหน้าปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ โอ้โหเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ ล่วงไปแล้วระดับคุยแล้วนะครับผมมีเสื้อตัวเดียวก็อยู่ได้นะครับพูดคำเดียวว่าหมัดเท่านั้นนะครับที่คุยเอานะเข้ามา เอ้ยกรรไกรหลบของมีคมอ๋อของมีคมคุยเกียรติคุยเกียรติที่สุดของมีคมไม่ไรของ ของมีคมเหรอเล่นของมีคมเล่นหัวไหล่ ของมีคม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 ของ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 เล่นของมีคมเหรอโอ้ยแขนขวากูคุยกูจะอยู่ถึงชั้นสองไหมนะ ไปก็ต่อศัตรูเป็นไร อ๋อโอ้ยแขนขวากูไปแล้วมาเข้ามาไอ้น้องถึงแขนขวาพี่จะเจ็บแต่พี่ไม่ใจพี่ยังอยู่ใจพี่ยังอยู่จับปุ๊บจับจับเอ้ยจับเตะเอ้ยเอ้ย
ขากางเกง
เอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นซ้ายดาละซ้ายดาละซ้ายดาละจับจับล็อกคอล็อกคอเตะเตะเตะขาเตะเตะตาขาตีเข่าเตะตาขาตีขาเตะกัดขา
เกมอะไรครับ
บิดบิดบิดเอ้ยเวียงเวียงเวียงล็อกคอเวียงล็อกคอเวียงล็อกคอล็อกคอล็อกคอเวียงล็อกคอเวียงคุยคุยล็อกคอ ขวาอัดขวาไว้อัดขวาต่อยต่อยเข้าลงไว้ฮุกวงใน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 เจาะยางเจาะยางเจาะยางด้วยเจาะยางต่อยเจาะยางต่อยท้องตุยท้องตุยท้องจับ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 เตะเตะเตะจับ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 ล็อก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 แล้วเตะล็อกแล้วเตะล็อกแล้วเตะต่อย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 
SWX Game ครับ
ต่อยใคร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 ต่อย ต่อยใคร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 เตะขาต่อยใครเตะขาเตะขาเตะขาเตะใครต่อยขาจับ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 เอ้ยกระทืบเอา
ผมดูมวยเยอะไปห้ามครับ
อัดอัดอัด อัดอัดกันเถิดบักเกิน อัดกันเถิดบักเกินต่อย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 จับเอ้ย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 ต่อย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 รัวๆต่อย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 มือหลุดละมือหลุดข้างมือ อ้อยมือหลุดมือที่ต่อยหลุดมือที่ต่อยหลุดวิ่งวิ่งหาหมอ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  กลับบ้านเลยคุยกลับบ้านเลยนะครับแพ้แล้วอันเดิน <laughs> โอ้ไม่ไหวว่ะเหนื่อยกับคุยว่ะคุยเหนื่อยมากอะไปพักต่อไปเลยนะครับสำหรับวันนี้ลัคกี้ครับทุกคน